โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัวนี้รหัสกล่อง เค ยี่สิบหก นะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง ใบนี้ก็ส่งมาทำนะครับ เนื่องจากไฟมันไม่ออกคอยล์หัวเทียน นะครับ เดี๋ยวจะลองรถในแบบนะครับ ก็คือคันนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูแล้วกันเนาะ เสียบกล่องนะครับ สตาร์ท มันเป็นสตาร์ทมือนะ แต่ว่าขอสตาร์ทเท้าแล้วกัน เพราะว่าแบตเตอรี่ไม่พอ อ่ะนะครับ คันเร่งมันจะค้างๆหน่อย เนื่องจากคันนี้มัน จี พี เอส มันไม่ตรงอยู่นะครับ โอเค นะครับ อันนี้เดี๋ยวส่งกลับนะครับ อันนี้ส่งมาจากอุทัยธานี อันนี้ก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำคลิปส่งเทปไปให้นะครับ โอเคครับ